ว่าสัดๆดูไอ้มึงพูดชัดๆได้ไหม
เดี๋ยวลองเทสก่อน
เอาเลย
สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติ
พูดต้องพูดตัว S มึงพูดให้มันชัดๆหน่อยนะว่าเป็นคัดถ้อยคัดคำนะ
กูติดแล้วอ่ะมันติดแล้วอ่ะ
มึงเอาออกได้เลย มึงต้องพูดให้ชัด
สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติ
ๆโอ้
ถ้าอย่าถ่ายเบื้องหลังนะ
เอาจัดไหมจัดไหม
สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติ
เปิดอะไรไวไฟ
ป้องกัน อะไรวะ
เปิดอะไรนี่อะไรนี่
ป้องกันควบคุมกำเนิดวะ
จอยมาเพจแน่เปิดเปิดไปเลยแน่ สิเบิ้งเน็ตที่เขาไปเบิ้งคอจ้ะเห็นไหม
ถือไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเราสิเห็น
ถือไว้บนหัวพี่ได้นะ
มันไม่เห็นนะ
โอ้ไม่เห็นเลย
เอาใส่ตรงนี้นี่วางตรงนี้นี่โอ๊ย
โอ้ ว่าใส่ยังวะครับ
ป้าเห็นเลย
สุดยอดผลิตภัณฑ์เฮ้ยมันมาแนวตอนนี้ ยับ สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติ ของมวลมนุษยชาติ สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติป้องสามารถคุมกำเนิด สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติสามารถคุมกำเนิดป้องกันหนองในแท้ป้องกันหนองในเทียมป้องกันพยาธิในช่องคลอดป้องกันเริมป้องกันซิฟิลิสเอ้ย สุดยอดผลิตภัณฑ์ของมวลมนุษยชาติป้องกันหนองในแท้ป้องกันหนองในเทียม เออสามารถคุมกำเนิด
เอาอะไรไหม
อ๋อบริยินเสียง
เอามือนั่นไหม